ไปมาด้านหลังกันดีกว่า เข้าประตูด้านหลังกันนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะฮะ ใครสนใจก็มาได้เลย ใช่ไหม โอเค ไปเช็คช่วงเช้ากันหน่อยสิบโมงกว่าๆบรรยากาศเป็นยังไงบ้างกำลังเตรียมพื้นที่ฮะ เตรียมพื้นที่ก็จะมีซุ้มนิดๆหน่อยๆกันไป นะ ลำโพงพร้อมพร้อม แต่การฝนตกสักหน่อยหนึ่ง จัดไป เป็นไง บ้านพักเป็นไง ถ่ายรูปนิดนึงนิดนึงนิดนึง ทางนี้จัดดอกไม้อยู่ ครับก็ไม่สวยฮะจัดดอกไม้แป๊บนึงจัดดอกไม้แป๊บนึง เดี๋ยวซุ้มอาหารลงกัน แล้วก็ มุมนี้ทำอะไรเอ่ย มุมนี้ของ มุมนี้ของกาชาด ฮะ เตรียมการตั้งแต่เช้าเลยล่ะ นะ อ๋อมุมนี้เป็นพวกผัดไทยแน่นอนนะฮะ ไป แวะดูป้ายแป๊บนึง ที่รับรองทานอาหารกันตอนประมาณเที่ยงหรือเปล่า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เรามาสำรวจช่วงเช้ากันก่อนเลยเนี่ยหรือเรามาเช้าเกินไป นี่เลย เออ นี่ท่านประธานฮะเชิญฮะท่านประธาน สวยสวยสวย งามละงามละงามละ
คอมแชนแนล
เอ้ยงามเนอะงามเนอะงามเนอะ ภูมิปัญญาไทยๆครับ จัดไปฮะ งามเนอะงามเนอะงามเนอะ มา ให้มาเพียบเราใส่อย่างปลาล่ำปลาเหลือนี่